เออ
นั่งลง
นั่งลง นั่งลง
ลงมือ เดี๋ยว เบิ่งแม่นี่เดี๋ยว
กราบลงเนเน่ ไหน เอ้า
ไปได้ลูกไม่ได้ เออ ไปได้น้องไม่ได้ติ นี่นั่งนี่น้อง
เอามาก่อนลูก มาก่อน มาก่อนดีเอ้ย มึงไงนี่ เนเน่ มาก่อนลูก เน่ ตามลูกพ่อใหญ่นี่ มันคือโป่งอ่ะ โอ้ย มา มาผมไปก่อนมา คนสวยแต่งตัวไปใช้นี่ ไปใช้ลูก แต่งตัวไปใส่
ไปลอง ไปลองตอนสวย
พากันไปลองว่าลุงเอ้ย
แต่ตื่นแต่ไกลทั้งค่ำ โตมาเลยเงียบไปเลย คนหมุยคน
อ่อน เดี๋ยวสิมาประมาณนี้แหละ มันก็บ่ได้บังหยังมาหรอก คนก็ได้ ไปช่วยงานช่วยการมันก็บ่ได้บังหยังหรอก
อุ้ย มันเห็นแต่มื้อวานนี่แหละ
เป็นเห็นมันก็จะเข้าใจเลยนะ แต่ตามบางต่อยต่อยมาลูกมา สวัสดีป้าลุงลูก สวัสดีป้าลุงก่อน
สบายดีแหละ
อ้าว ตัวนี้ยังลูกนะ
นมมือขึ้นสูงๆ ลูก นมมือ กินกัน นมมือขึ้นสูง เออ
สวัสดีป้าลุงเลยแม่
ยังดี
จ้า ไปกันกินกับน้อง เนาะลูกเนาะ เออ ไว้ตัวโตกินเนาะ สวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันอีกแล้ว ช่องแม่น้องเน่ วานไม่ลงคลิปเลย วาน เอาละ พากันไปลอง แล้วเพิ่นเฮเคยไปแล้วเนาะ เคยไปเพื่อนเจ้าสาวแล้ว แต่หมอยังสูตรก่อนอยู่ เฮาก็สิไป แค่ว่ามา เราให้ไพ่มา สมมาปู่ย่านะบัดนี้นะ เป็นย่าจัก
เป็นอยู่นะ
เป็นย่าเลยได้ป้าลุงเลย มีเครื่องสมมาได้นี่นะ ได้เครื่องสมมาได้ เป็นย่า เป็น บัดนี้ก็เป็นปู่เนาะ
ผู้ดีแหละ
ผู้ดี ย่าบุญมี
บ่ได้ดอก เอาเป็นผู้ดีก็พอละ
อ๋อ เอิ้น เขาเจ้าเอิ้นเฮานะ
โอ้ย ดีเอ้ย ห้องไปตามประเพณีเพิ่นแหละ เดี๋ยวก็ห้อง
มันก็ได้เออ มาปูเฮิม
ใจ
ปูเฮิม
ใจลูกเออ ใจแหละ หลงชื่อเจ้าของแล้วเนาะ
เออ
ใครว่าชื่อใจเนี่ย แล้วเพิ่มว่า แล้วคุ้นเคยชื่อนี่ว่ะ
เฮิมนะติ เดี๋ยวไปรักชื่อใจไว้ติ
ให้ชื่อใจเนี่ย
ปึ้ง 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 แซ่บบ่ กินขนมก่อนข้าว แซ่บบ่
ดูแม่ แม่ช่วงยายังลืมกิน จะเหี่ยแล้วบ่เหี่ย
ลืม ลืมเลย ใช่ไหม โอ้ สวยว่ะ เอ้า ถึงจานออกนะ เออ ใส่ตุ้ยๆ นี่กัน ใส่น้องตุ้ยนี่กัน ไม่ใส่น้อง โอ้ เดี๋ยวบ่ให้ป้าลุงบ่เนี่ย หันหน้า หันหน้านะ หันหน้ามา เย้ เอา แย่งกันแล้วบัดนี้อ่ะ ตีกันเลย แย่งกันหนึ่ง อันหนึ่งใส่เนาะ เออ หนึ่งใส่ยังแค่ได้เปลวอันหนึ่งนะ สีม่วงนะ พากันไปก่อนบ่ ยังบ่ ไปแบบบ่มีคนอยู่แล้ว ไปหาเพิ่นย่อพาเขากินก่อน โอ้โห ยังคิดยังฝันอยู่ติ
คิดอยู่บ่
โอ้ย
ไป อ้าว เครียดแต่แปดมาแล้ว
นี่ลูกไป วานนี่ไปกะฮอดปั๊บ ย่างกลับคืนละ เป็นยังอยู่ ย่าน เอาดิ
ไปนี่จ้าแม่เขาวัดเท่านั้นแหละนี่แหละ
นี่เรียกแม่เขาวัดบ่นี่นะ ย่างบ่ขี่รถไปนี่
ขี่รถแล้วอะ
ขี่รถพุ้น อ๋อ แซ่บเนาะ แซ่บบ่ลูก
ขี่รถเข้าบ้านไทยสิ
มีแถวน้องคำป้อมนะเนาะ มีเนาะ
เฮือนจีน แค่ไปเฮือนจีนนี่ เฮือน ไว้หอดทางป้อม
ตรงไหน
นี่ ทางลงเฮือน อ๋อ เฮือนป้าโก้ไหน
บ่จักเฮือนเจ้าว่าเจ้าสาวซั่นอันนี้ก็ได้ คนบ้านเจ้าของ
ไปเฮือนอันนี้ ไปเด็กแสน
อ๋อ แต่หันบ่
ไปแล้วแหละ เออ หมดกินลงไปแล้ว พออยู่ดีมันเลยมานี่บ่ได้กันบ่ไปพุ่นก็สิไปถ่ายอยู่พุ่น
เล่นกับสีหกหกในเด้อไป ไปสับไปโทรมา ดับสับกันเด้อ เป็นหยังคะ
ชื่อแม่ ชื่อจ้า
ชื่อจ้าขายยังจ้า
ขาย
จ้าขอบใจจ้า อู้อร่อยจ้า
อร่อย
ขนมใหม่บ่นี่นะ ไปไปบ่ไปได้บ่ ชวนแม่เยอะไปไป โทรโทรอย่าหาเพิ่นมาแล้วบ่
ชื่อจ้า ชื่อจ้า
จ้า
ชื่อจ้าชื่อชื่อจ้า
จ้า
แม่แม่แม่น้อง
ฮะ ไหน
โลพ่อ แล้วบ่มาแล้วบ่
แม่แม่น้อง
ฮะ
ชื่อจ้า
จ้า
ชื่อจ้า
ชื่อจ้าชื่อหยังขายหยังขายหยังขายหยัง โอ้ โอ้ขายดีจะนอนขายเลยอันนี้เนาะ
มาอยู่บ่
บ่ ถามหมอสูตร เป็นหยังดูมันติดหยังใช่ไปสาวข่อยนี่ก็ได้ ชื่อจ้า หนางองงองแง นั่นนะเห็นยังน่ะ
หมอสูยังบ่มา
หมอสูตรไปอยู่ใส่9 โมงปลายแล้วบอก 10 โมงเลย
9 โมงครึ่งแล้ว
โต เลยเวลาสูตรได้9 โมงแล้วเนาะ มันบ่ถือเลิกบ่
แล้ว
อีหยังลูกอีหยังลูกล่ะเน่เน่ อีด่าเป็นหยังลูก น่านอยู่ดิ <laughs> ย่านยังอยู่ดิ แล้วนั่งขายเครื่องนั่งคนเดียวอยู่นะเนี่ยหน้าบอดอ่ะ
คือมาพิมพ์แต่เช้าสิบ่มาบ่
ไปสูตรอ๋อหมอสูตรไปสูตรอีกบ้านหนึ่งเงินปะ
ไปบ้านพี่
อ๋อ
เป็นเพื่อน
ไปขึ้นเฮือน หมอสูตรไปสูตรขึ้นเฮือนใหม่ หมอคนเดียว อยู่บ้านก็ถามหมอสูตรผู้เดียว ที่จริงมีหลายหมออยู่เนาะ ว่าที่จริงหมอเขาบอกว่าก็บอกว่าไปสูตรคนบ้านอื่นน่ะนะ สิบอกเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวมันสิไวแล้วบ่
<laughs> ขึ้นเฮือนเหิงได้
แม่นอยู่ รถเข้ามาในก่อนเด้อ
มาในได้ละ คนตื่นไปได้
ป้า ผู้สาว
ใช่ลูก ผู้สาว อุ้ย สาว
ผู้สาวแน่ๆ เลยดิ
Thank you. นี่ดอกไปเห็นลูก คำว่ายังบ่แล้ว ลูกสิชวนมา ลูกกัน ย่านคนเด้ อยากงี่เง่าแน่ นี่ มีคนหลายบ่ได้ก็มีแต่ย่าน ว่านี่ก็ย่าน <laughs> ว้าว
ไม่มีอาจิ๋ว
อาจิ๋ว มันกินได้
ไปบ่
ฮะ
ไปบ่
ไป ไปลูก ไป ไปบ่
ขี่รถไปบ่
ย่างไปเลยเนาะ ไป มาเหยียบขี้เด้
อ ถอดรถ เอื้อ ขี้ให้ประมูล
เอาไปบ่ เอาไปยายนกอันนี้นะ มาไปก็ย่านนี่ เห็นอยู่ย่านกันลูกละ ไว้เฮือนลูกละ เออ ไว้เฮือนลูกละ เปิดประตูให้ แมงหยัง เลขม้า แมงม้าลูก มาบอกเลขวันเสาร์ วันจันทร์นะมื้อนี้ แม่นบ่นี่ ไป แม่แต่ว่าย่า แม่แต่ว่า ปะ ปะ ย่าน เอ้า ผมยังได้ย่าง เอาลูกละ
ไปย่าง
ไปลูกไป
จับแขน จับแขน
จับแขน จับแขนกันแน่ๆ ไปลูก จับแขนแน่ๆ ไปเลย
อ๋อ มีหยังอะนะ มาบ่
เปิดเพลง
ไปให้เขาอยู่แล้วก็เมื่อ
ย่ามี เฮือนย่าจะบ่อยู่น่ะ ย่า เฮือนย่าหล่าบ่น่ะ
เลย
โดย พากันย่างไปเลย
ว่าจะมี มีได้อยู่
ฮะ
ว่าจะมี
ว่าอย่างได๋ ฉันฮอดเฮือน ฮอดเฮือนเพิ่นซ้ำเนาะ ไปย่าง ไปลูก เชะ จะสิตามมาเห็นเนาะ มานี่ โอ้ ไปจ้ากับไป ไป ไป ว่านี่กับบ่ได้พาเราเด้ ต้องถูจ้าก่อนเนาะ เอาไปถูจ้าลูก ไป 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 เย็นดี มันบ่ได้อันนี้ เย็นนี่ ลมนี่สิ แม่ลูกสาวเจ้าน่ะบ่เหื่อแตก
บ่ยามมันเหื่อแตก เขาก็ลม
ลมอยู่ แต่มันบ่ได้เย็น เอิ้นลมพอดี
แต่มันหนาว
ลมพอดี
หนาว
โอ้ย หมาเตะเบ้อ
นี่หมามา
โอ้ย สุดหาก็มา
เร็ว
ทูจ้าบ่ ไป ขึ้นไป ขึ้นไป
ขึ้นไป
ไป ขึ้นไป
ถอดไหม ถอด ไป ไปนั่งบัดนี้ ไปนั่งพุ้น
ประกาบเด้อ
ไปนั่งไป
ไป
แม่สิพา
พุ้นประกาบพุ้น ประกาบพุ้น เชะกระดิ่งมันก็เบิ่งเบิ่ง โอ้ ตามทุกที่ก้าวให้เชะเบิ่ง ลงไปเบิ่ง ให้มา
เออ ไป
ไปเด้อ ไปทูจ้านะลูก แม่พาทูจ้านะแม่
เอาทูจ้าเลยเด้
อ่ะ พี่ลูก ลุมลุมพี่เน่เอ้ย อ่ะ ไม่ลุมนะ มา เพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องไม่กล้าเลย
เอาพี่มาจ้าพี่ได้
นาตาสิกราบเนาะ ไปไปไป เออ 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 เออ
นั่งลง
นั่งลง นั่งลง
ลงมือ นี่เดียว บอกแม่นี่เดียว
กราบลงเนี่ยนี่ ไหน ขึ้นนะ
กราบอีก
เอาไปกราบไหมลูก ทูจ้า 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 เลย ไปบัดนี้ไป
ไปบัดนี้
เลย
ไปเด้อ
ไป ไปบัดนี้
ไปหมา มาไปหมา
เออ หมาเชะเบอร์ ไปนำเหียยางเบอร์
บาบุญเก่ง
แตง
บาบุญ
แตง
เก่ง
เก่ง
ย่านมีกลัวเขาว่า รอดแล้วเด้ อยู่นี่ไป
เน่เน่เน่ ใช้เกิบถือข้างเลยลูก
หยุด หยุด
ใช้เกิบถือข้างสองคนได้เปลี่ยนใหม่เลย
เอาใจเบิ่งนี่
แถมถือข้างลูกละ มันอยากมืด
เออ เออ ไปซั่นน่ะ
เน่เน่ เปลี่ยนอยู่ลูก
เปลี่ยนดิ
เปลี่ยนดิ เปลี่ยนคือดีเร็ว
เปลี่ยนดิเร็ว
เออ ให้ถืออยู่บ่ลูก เออ ฉันน่ะเก่ง เป็นคนเก่งๆ อันนี้ โอ้
แต่หมู่เก่ง เจ้าของก็ให้แม่บอก ไป ออก พี่ออกพี่
ขอบคุณว่าทางไงคุณบ่ เอาประตูน้อยบ่
ไปย่าง ไปย่าง ย่างนะนี่ ย่างน่ะ เออ โอ้ย ใจเลย
เออ นี่ โอ้ นี่ โอ้ นี่กระโดดเลยนี่ โอ้ โดด เอาเด้อ ไปย่าง ไปทางไหน
ไม่บ้านครับ
<laughs> มันเก่งกว่าเนาะ มันดิขับรถเสียเลย ไปพุ่น ไปพุ่นลูก ไปพุ่น ไปมึงครับ ไปเมื่อวานได้ลูก ไปเพื่อนเพิ่นพาไปเมื่อวานนะ ไปใช้ลูก
ให้ขนม
โอ้ย ขนมเพื่อนเพิ่นก็มีขนมคือกัน ไปกินขนมเพื่อนเพิ่นไป ไปดิ ดิ ขนมเพื่อนเพิ่นไปลูก ไปไว้ ไปเนี่ยน้องเพิ่นน่ะ ซี่อย่าขนมจะไปขนมเพิ่นได้ <laughs> แต่มันถามมันกินอยู่บ่ยังชื่อเพิ่นน่ะ รถ ไป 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 รถ ไป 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 เผื่อฮอดเพื่อนอันลองนี่ เที่ยงพอดีนะเฮานี่
เวลาเวลา
แม่น
ได้ยังไงห้องเลย
ของน้ำบ่ ของน้ำของครัวบ่
สามห้อง
หม่องถ่ายต่างหากเด้ หม่องห้องอาบน้ำต่างหากเด้ สิทำนองนั้น เพื่อนบ่พากันบ่มีห้องน้ำเนาะ มันก็ตรงนี้เนาะ มันได้เปื้อน
เอามาตันทางน้ำเนี่ย
บ่
มันขึ้นรถยาก
แม่นแหละ เอารถขึ้นยาก <laughs> ขึ้นรถยาก มักว่าสลับกันนะเธอ
ไปย่างนะ มันจะมีแค่ย่างตอนนี้ ไปขอขนมได้ปะ ขอในเซเว่นได้ปะ
เออ มาเซเว่นปะ
ความ ความ ความ
จับมือ จับมือ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ไอ้ยา
ไปย่าง ฮะ ฮะ มันนอนอยู่ มันนอน
เดี๋ยวไปตกเป็นไพ่เพื่อที่เช้าเนาะเว้ย
แก้วอยู่ แก้วอยู่
เพิ่นละล้างแล้วได้ถ้วยบวงกัน
<laughs>
มาปะ
ถามที่มีลูกแล้ว
มานี่ก็แบบนี้ติ อ้าว มื้อนี้ก็เป็นแบบนี้อีก เป็นตาขี้แตกเด้อล่ะ มาไผ่นี่ล่ะ นี่เขาได้ไม่ได้ว่าสินั่งนอกว่าซั่น เนาะ
เอาหุ่งบ่ ไปตามเพชรเด้อ
<laughs> สร้างอีก ไปนะ ว่าหยัง เอามาลูกหันเด้อเช้าได้ลูกกัน <laughs> ย่านอีกแล้ว <laughs> อย่าย่าน มาแม่อุ๊บแม่อุ๊บแม่อุ๊บ แม่อุ๊บแม่อุ๊บ
เพิ่นกินยังนะเพิ่นกินไป
เมื่อยล่ะ
เอ้า
ไปได้ลูกได้
เอามาก่อนลูกมาก่อน มาก่อนดีเอ้ยมึงไงนี่ เน่เน่ มาก่อนลูก เน่ตามลูกพ่อใหญ่นี่ ไอ้ด่าย่านยังน่ะ ไม่กอดไว้ไม่กอดไว้บ่ย่านบ่ย่าน บ่ย่านบ่ย่านลูกน่ะ ไอ้สิย่านไอ้สิย่าน แต่อยู่กับแม่นี่แหละบ่ต้องย่านก็ย่า เนาะ ไอ้ดีใช่ค่ะ จะได้ลูก กินอีกแล้วบ่ เออ อยู่แล้วบัดมีแนวกินได้ดิ
วันนี้กินแล้วไปเลย
คนนี้อย่างดิย่านในย่างลูกเว้ย
ไปส่งร้านค้าเพิ่นที่นะ
กับหมอสูตรหากันมาฮอดบ่
เพื่อไปนู่น อยู่พี่กัน นอกพี่กันย่อเพื่อน
เออพ่อเนาะ
นั่งเฮือนเมใต้
งามพี่ ตอนใต้ชอบนะ
เฮ้ย เนี่ยได้ปิดฝาให้มันเหี่ยบ่ลูก เนี่ยอยู่ดีอะ
ไปฮอดทางพอดี
ให้มันเหี่ยเด้อ ไปก่อนเด้อ เออเหี่ยนะฮะให้สิเฮ็ดชัด มันเปื้อนเดี๋ยวมันเปื้อนเสือเจ้าได้
มาเอาไปโต้ ใส่
เปลี่ยนเสื้อลาย
ได้เปลี่ยนเสื้อใหม่ได้ลูกเอ้ย เออ
เพื่อนบอกแล้ว
เขาไม่กิน รับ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  น่าได้กินข้าวลูกอันนี้เนาะ โอ้ อยากสิแกะนี่บ่แกะสลากมันออกบ่ เออ
นอกมือขืนเพื่อน ใครเฮาเด้อใครเพื่อนเออพันเฮาอยู่ได้ใครเพื่อนเขาเมียเพื่อน
กินข้าวบ่ลูก
เรามาเอาไปโต้อีกแล้วได้พันเราไปเพื่อน
กินข้าวนะแม่จ้าป้อนข้าวนะลูกเนาะ ฮะ บ่ได้เผ็ดนี่บ่ได้เผ็ดนี่กินได้อยู่
ไปเฮือนลุงเด้อบาดนี้เด้อ
เนาะ ได้อยู่ นี่ได้อยู่ เพิ่นย่านเผ็ดเพิ่นน่ะ มันบ่ได้เผ็ดลูกน่ะ
ตัวขั่วแล้ว
ใจยากคักเนาะ กินข้าวกันเนาะ พอดีในพอลูกป้าดิกับน้องปะ น้องแน่นี่กะ เกิดปีเดียวกัน คนละเดือน เกิดเดือน 10 ไปเข้าในลูกปะ ไป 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 ไปเข้าในปะ กินไป ใหญ่นั่งใส ไปลูกไป ดินน้ำอยู่ดีในปะ หาอยู่ดีปะ หาอยู่ดีก่อนปะ ไปหาน้องกันปะ หาน้องดีปะ ขี่รถใช่ลูกนะ ย่านหยัง อยู่กับแม่อยู่สิย่าน ปะ ปะ ไปไหนปะ ย่านไหนบ่ย่าน เออ ลูกข่อย ปั๊บ ไอ้ดี ดี ไอ้ดี ใส่ดีดี ไปหาดีไป ถอดเกิบก่อนลูก ถอดเกิบก่อน ไป เอาลูก เอา เอาให้ ให้ ให้ กิน กิน ลูกสาวให้เบิ่งกันทางกันดีออกไปเรื่อยๆ ลูกสาวก็ได้ โอเค จะนำปลาลงเนาะ ทีนี้จะนำปลาลงก่อนแล้ว พบกันคลิปหน้า สวัสดีเด้อ ปลาลงเด้อ บ๊ายบาย